ถ้าจะเอาคำตอบสั้นๆเลย ส่วนตัวมองว่าควรจะเล่นคู่กันนะครับ เพราะว่านั่นคือทีมที่ optimal ที่สุดของ Hysilens เท่าที่มีในตอนนี้แล้ว แต่ว่าถ้าอยากจะเล่นแบบอื่นบ้างล่ะ จะพอเป็นไปได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าหลักการของ Hysilens เนี่ยมันทำงานยังไง แล้ว Kafka เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมตรงไหนทำไมถึงต้องเล่นด้วยกัน เพื่อให้คุณมีข้อมูลไปตัดสินใจกันต่อได้เองนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยคุณจะโอเคกับความสามารถของ Hysilens หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดปุ๊บปั๊บเล่นเนื้อเรื่องแล้วชอบขึ้นมาเนี่ยจะได้ชั่งใจได้ว่าพอใจที่ตรงไหน แล้วก็จะต้องลงทุนสักเท่าไหร่ ก่อนอื่นขอเตือนก่อนเข้าเนื้อหาไว้เลยนะครับว่า Endgame Content ตอนนี้เนี่ยมันทำให้ damage ของทีม DOT มันดูเวอร์กว่าปกติอยู่พอสมควรเลยนะครับ ฉะนั้นผมจะพยายามไม่เอาเรื่องพวกนั้นมาอ้างอิงเลยแล้วกันนะครับ เพราะผมมองว่าถ้าเราจะวัดความสามารถของทีมหรือของตัวละครว่ามัน work แค่ไหนเนี่ย มันควรจะอยู่บนมาตรฐานเดียวกัน มันถึงจะเปรียบเทียบกันได้แบบเท่าเทียมนะครับ เริ่มจากขั้นแรกเนี่ยเราจะมาดูจุดที่สำคัญที่สุดกันก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือว่า Hysilens จัดเป็นตัวละครในตำแหน่งไหนกันแน่สำหรับความสามารถทั่วๆไปที่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเนี่ยผมจะขอไม่อธิบายแล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าคนที่อ่านความสามารถของตัวละครมาบ้างแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็ดูมีทั้งพวก debuff ที่ทำให้ทีม damage ได้แรงขึ้น แล้วก็ damage DOT แบบตรงๆเลย แต่จะว่าไปตัวคูณมันก็ดูไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ คล้ายๆกับไซเฟอร์ งั้นสรุปว่าเป็นตัว damage กึ่ง sup แบบที่ช่วยเพิ่ม damage ให้เพื่อนหรือเปล่า ส่วนตัวผมมองว่าไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ Hysilens เนี่ยมันคือตัว damage หลักเนี่ยแหละครับ แต่การที่มี debuff ที่เหมือนจะช่วยทำให้ damage จากทีมแรงขึ้นด้วยเนี่ย มันน่าจะเป็นเพราะว่าเขาทำมาเพื่อให้เล่นเป็นสามเหลี่ยมทองคำ DOT ได้นะครับ ที่จะประกอบไปด้วย Hysilens Kafka แล้วก็ Black Swan ซึ่งการที่ Hysilens มี kit แบบนี้เนี่ยมันทำให้การใส่ Black Swan เข้ามาอีกตัวหนึ่งมันดูเล่นร่วมกันได้อย่างลงตัวมากขึ้น โดยที่ไม่ได้รู้สึกว่าขาดตัว buff แบบที่ทีมอื่นทั่วไปเขามีนะครับ อันนี้ก็อยู่บนสมมุติฐานว่าคุณเล่นแบบมีตัว sustain นะครับ เพราะว่าถ้าคุณเล่นแบบ no sustain เนี่ยก็คือคุณจะยังใส่ตัว support ที่ให้ buff ได้จริงๆอีกตัวหนึ่ง แล้วถ้างั้น damage หลักของ Hysilens เนี่ยมาจากส่วนไหนกันแน่ ส่วนตัวมองว่ามาจากความสามารถของโซนที่สร้างขึ้นเมื่อใช้ Ultimate แทบจะ 100%เลยครับ โดยความที่เป็นตัว damage DOT เนี่ยเราจะไม่ทำค่าคีย์อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นพวก damage จากการโจมตีทั่วไปทั้งหลายเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ แล้ว damage จาก DOT ต่างๆ ล่ะ เห็นแปะได้ทุกอันเลยใช่ไหมครับ ตรงนี้ไม่แรงหรอ ลองคิดเลขดูเล่นๆนะครับ Hysilens เนี่ยแปะ DOT ได้ทุกแบบเลย 4 แบบนะครับ ที่ talent level 10 เนี่ย DOT ทุกอันของ Hysilens จะมี damage อยู่ที่ 25%ของ Attack โดยจะมี Wind Shear ที่พิเศษกว่าชาวบ้านเขาก็คือจะ stack ได้ 5 ทีนะครับ ความแรงรวม 25% ก็แปลว่าถ้าติดครบ 4 อันเลยทุกครั้งที่มอนเข้า turn เนี่ยจะโดน damage รวมทั้งหมด 200%ซึ่งตัวเลขนี้ถือว่าน้อยมากนะครับ ถ้าเทียบกับเลข damage ของตัวละครในปัจจุบัน เทียบง่ายๆกับแค่ Kafka เนี่ยที่ Ultimate Level 10 แปะ DOT Shock 1 อันก็ damage 290%แล้วครับ แถมยังต้องรอเข้า turn มอนอีกถึงจะทำ damage ได้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดอ่อนของ DOT อยู่แล้ว ก็เลยทำให้ damage ตรงส่วนนี้เนี่ยถือว่ามีส่วนค่อนข้างที่จะน้อยเหมือนกัน ทีนี้เรามาดูที่ความสามารถของ Ultimate ของ Hysilens กันสักหน่อย ส่วนที่สำคัญที่สุดที่แทบจะเป็นแหล่ง damage หลักอันเดียวของตัวละครตัวนี้เลยก็คือ การที่เมื่อศัตรูโดน damage จาก DOT แล้ว Hysilens จะทำ damage DOT กายภาพเพิ่มเข้าไปอีก ทุกๆ damage DOT ที่ขึ้นเลข damage บนตัวศัตรูเลยนะครับ สูงสุดที่ 8 ครั้งต่อ 1 action โดยที่เลเวล10 เนี่ยจะมีความแรงอยู่ที่ 80%ต่อฮิต ซึ่งถ้าเราเอาไปคูณ 8 เนี่ยก็คือจะสูงสุดที่ 640%นั่นก็แปลว่าถ้าสมมุติว่าคุณแปะ DOT ไว้บนตัวมอน 8 อย่างเนี่ย ทุกครั้งที่เข้า turn มอน นอกจากจะโดน damage จากไอ้ 8 อย่างนั่นแล้วเนี่ย จะยังโดนเพิ่มไปอีก 640%จาก Hysilens ไปต่างหากเลยด้วยนะครับ โดยที่ไม่ได้สนใจด้วยว่า DOT 8 อันนั้นเนี่ยจะมี damage เท่าไหร่บ้าง ขอแค่มอนตัวนั้นยืนอยู่ในโซนที่สร้างจาก ulti ของ Hysilens ตอนโดน damage DOT ก็พอแล้วครับ ซึ่งความสามารถอันนี้เนี่ยจะยังไปเชื่อมกับ Bonus Ability The Bubble of Banquets ด้วยทำให้เมื่อ Hysilens ใช้ Ultimate เนี่ยก็จะบังคับให้ DOT บนตัวมอนทำ damage เลยทันที 1 ครั้ง แล้วก็จะทำให้โดน damage เพิ่มเติมจากความสามารถของโซนทันทีเลยเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าคนที่คุ้นเคยกับทีม DOT หรือ Kafka มาบ้างเนี่ยก็จะรู้ว่ามันคือความสามารถเดียวกับ Kafka เลยครับ นั่นคือแทนที่จะต้องรอให้เข้า turn มอนแล้ว DOT ถึงทำงานเนี่ย กลายเป็นว่าเราสามารถสั่งให้ damage จาก DOT ออกได้ใน turn เราเพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ในปัจจุบัน Kafka ในรูปแบบใหม่หลังจากที่ปรับ skill มาเนี่ย ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นตัว support ของทีม DOT ไปแทบจะ 100%แล้วนะครับ ยิ่งมีตัว damage ตัวใหม่อย่าง Hysilens ออกมาเนี่ย ก็ดูเหมือนจะยิ่งเป็นการ confirm ไปในทิศทางนี้เข้าไปอีกนะครับ ด้วยความที่ damage หลักของ Hysilens เนี่ยค่อนข้างจะแรงมากๆ สิ่งเดียวที่เราอยากได้ตอนนี้ก็คือการที่ทำยังไงก็ได้ให้มอนโดน damage DOT บ่อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งนอกจาก Bonus Ability ที่อธิบายให้ฟังไปแล้วเนี่ย Hysilens ไม่มีทางอื่นที่จะเรียก damage DOT ได้อีกเลยนะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมผมถึงคิดว่าถ้าคุณอยากเล่น Hysilens เนี่ย คุณควรจะมี Kafka ด้วย เพราะตอนนี้ Kafka เนี่ยสามารถสั่งให้มอนโดน damage DOT ได้ทั้งจาก skill Ultimate แล้วก็ Talent เลยนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือแทบจะทุก action นั่นแหละ ถ้าคุณมี skill point มากพอให้ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบ damage กันเนี่ยยังไงคุณก็ควรจะบิวให้ Kafka ได้เล่นบ่อยๆ ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องสนใจว่าตัว Kafka เองจะมี damage หรือเปล่า เพราะทุกครั้งที่ Kafka ได้เล่นเนี่ยก็แปลว่า Hysilens จะได้ทำ damage ก้อนใหญ่เสมอด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังจะช่วยแปะ debuff ได้ไวขึ้นด้วยจาก talent ของ Hysilens ที่บอกว่าเมื่อใครก็ตามในทีมทำการโจมตีเนี่ย Hysilens จะแปะ debuff สุ่มไปหนึ่งอย่างเสมอ แต่ก็อย่าลืมว่าตัว Hysilens เองก็ควรจะพอมี speed อยู่บ้าง เพื่อช่วยแปะ debuff ต่างๆนะครับ แต่ส่วนตัวมองว่ายังไงก็ควรใส่รองเท้า Attack เปอร์เซ็นต์ไว้ก่อน แล้วค่อยไปหา speed จาก substat เอา ทีนี้ถ้าพูดถึงทีมของ Hysilens เพิ่มอีกสักหน่อยเนี่ย ก็คงจะต้องพูดถึง Black Swan เพราะก็อาจจะมีบางคนสงสัยว่าแล้วตัวที่ 3 ของทีมนี้เนี่ยมันควรจะเป็นตัวอะไรกันแน่ การใส่ Black Swan เข้ามาในทีมเนี่ยจะทำให้แรงกว่าการใส่ตัว support จริงหรือเปล่า ส่วนตัวมองว่าโดยรวมแล้วการใช้ Black Swan เนี่ยดูจะคุ้มค่ากว่านะครับ เพราะว่าอย่างที่ได้เกริ่นไปตอนต้นๆว่า Hysilens เนี่ยเป็นตัว damage ก็จริง แต่ดูเหมือนว่าจะมี debuff หลายอย่างที่ช่วยเพิ่ม damage ให้เพื่อนในทีมด้วย ไม่ใช่เฉพาะแค่ตัวเอง ซึ่งในเมื่อเรากึ่งๆบังคับให้ Kafka เนี่ยทำหน้าที่ support ของทีม DoT ไปแล้ว การเพิ่ม damage อีกตัวเข้ามาในทีมเนี่ยก็เลยดูเหมือนจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับทีมนี้นะครับ ความจริงก็ต้องบอกว่าทีม DOT เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่มี mechanic แล้วก็ตัวละครที่ค่อนข้างจะ unique พอสมควร เอาจริงแค่หาทีมที่เป็น Dual Damage หรือใช้ตัว Damage จริงๆ คู่กัน 2 ตัวเนี่ยก็ยังยากเลยนะครับ ถ้าคุณลองไล่ดูทีมใน meta ที่ดูเหมือนจะมีตัว damage มากกว่า 1 ตัวเนี่ย สุดท้ายแล้วอัตราส่วน damage เนี่ยมันก็จะไปหนักอยู่ที่ตัว damage หลักแบบประมาณ 80-90%อยู่ดีนั่นแหละครับ แต่ถ้าคุณเล่นทีม Hysilens Kafka Black Swan เนี่ยผมบอกเลยว่า Black Swan นี่ damage ไม่น้อยเลยนะครับ Arcana Stack ตันที่ก่อนหน้านี้นานๆทีจะได้เห็นเนี่ย ถ้าคุณปั้นทีมมาดีพอเนี่ยจะกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปเลยครับ แถมตัว Black Swan เองเนี่ยก็ยังมี debuff ที่ไปช่วยเพิ่ม damage ให้ Hysilens ได้อยู่บ้างด้วย โดยเฉพาะถ้าคุณมี Light Cone ประจำตัวของ Black Swan ที่มาเพิ่มเรื่องของ Ignore Defense รวมกับ Talent ของ Black Swan ที่มีความสามารถในการ Ignore Defense เหมือนกันเนี่ย ก็จะทำให้การลด Defense 25%ของโซนของ Hysilens เนี่ยดูมีค่าขึ้นมากกว่าเดิมอีกครับ ทั้งหมดนี้ก็เลยทำให้ผมคิดว่าทีมนี้ดูจะลงตัวที่สุด แล้วก็ใช้ความสามารถของทุกคนได้อย่างเต็มที่ แต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่า Black Swan เนี่ยไม่ได้มา rerun ด้วย มีแค่ Kafka มาตัวเดียว ซึ่งอันนี้ผมมองว่าก็ make sense อยู่นะครับ เพราะสำหรับ Hysilens แล้ว Kafka ก็ดูสำคัญกว่าจริงๆนะครับ เพราะความจริงแล้วในเรื่องของเงื่อนไขการทำ damage เนี่ย Black Swan ไม่ได้ช่วยอะไร Hysilens เท่าไหร่เลยนะครับ หลักๆก็คือแค่มาทำให้ damage โดยรวมของทีมเพิ่มขึ้น ผ่านการดึง DOT ของ Kafka เหมือนกันแค่นั้นเอง ก็เลยแปลว่าถ้าคุณไม่มี Black Swan เนี่ย ก็จะใช้ตัว Support แทนก็ได้ แล้วก็ใช้หลักการเหมือนทีม Hyper Carry ทั่วๆไป ก็คือทุกคน buff Hysilens ให้แรงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งตัวที่ผมมองว่าดูน่าสนใจกว่าตัวอื่นเลยเนี่ย ก็น่าจะเป็นโรบินนะครับ เพราะทีม DOT เนี่ยใช้พวก buff คีที่ตัว sup gen ใหม่ๆ ชอบให้มาไม่ได้นะครับ แถมความสามารถในการดัน turn ทั้งทีมของโรบินเนี่ยก็ยังมีประโยชน์มากๆกับทุกคนในทีมนี้ ไม่ใช่แค่กับตัว damage แค่ตัวเดียวเหมือนทีม Hyper Carry ทั่วๆไป แต่ก็อย่าลืมว่าทั้ง Hysilens แล้วก็ Kafka เนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็จะอยากกด skill ทุก turn นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้โรบินที่ไม่ช่วย gen skill point เลยเนี่ย ก็อาจจะต้องระวังตรงส่วนนี้ด้วย อาจจะไปทดแทนด้วยการใช้ตัว sustain ที่ให้ skill point ได้เยอะๆ อย่างกาลเกอร์ก็ได้ หรือว่าถ้าคุณอยากจะลดความกังวลเรื่อง skill point ไม่พอใช้เนี่ย ลวนเมก็เป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งครับ นอกนั้นก็จะเป็นพวกตัว support ครอบจักรวาลทั่วๆไปอย่างเช่นทิปบี้ไซเฟอร์ก็จะสามารถใช้ได้หมดไม่มีปัญหาอะไรครับ ส่วนในช่องของตัว Sustain เนี่ย นอกจากกาลเกอร์แล้วความจริงถ้าไม่ได้กังวลเรื่อง Skill Point ฮั่วฮั่วก็ยังคงเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ เหมือนทีม DoT ในอดีตที่ผ่านมา ด้วยเหตุผลในเรื่องของการรีพลังงานนะครับ หรือว่าจะใช้เป็น Hyacine E0S1 มากด ulti ครั้งแรกและ spam Basic Attack เพื่อแก้ไขในเรื่องของ Skill Point แล้วช่วยแปะ debuff ไปพร้อมๆกันก็เป็นตัวเลือกที่ไม่เลวครับ หรือถ้าใครมีอเวนจูลินเนี่ย ก็สามารถเอา Light Cone Trend of the Universal Market ให้ถือเพื่อเพิ่ม DOT ให้ได้อีกหนึ่งอันนะครับ สุดท้ายแล้วถ้าจะถามว่าทีมพรีเมียมของ Hysilens คือใครบ้างเนี่ย ผมก็ยังมองว่าเป็น Kafka กับ Black Swan อยู่ดีนะครับ แต่ช่อง Sustain เนี่ย เอาจริงผมมองว่ามันก็ยังไม่ได้มีตัวที่สร้างมาเพื่อทีม DOT ขนาดนั้น น่าจะต้องเลือกใช้ตามองค์ประกอบของทีมที่มีอยู่ หรือไม่ก็ตามความถนัดของแต่ละคนมากกว่านะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเปิดกาชาแล้วกันนะครับ เอาเท่าที่ไหวก็พอนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ข้อแนะนำคำติชมคำถามเพิ่มเติม คุยกันต่อในคอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันครับ